แล้วทำไมน้องขิมทำคุณแม่ทำไมก็ข้ามแกมโอคุณแม่ทำคุณแม่ไม่ได้ตีคุณแม่ไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจขอโทษคุณแม่หรือ,อยังขอโทษคุณแม่จะทำอีกไหมไม่ทำอีกแล้วค่ะตีคุณแม่คุณแม่เจ็บนะนี่้องขิมเจ็บ ออเป็นอะไรหัวใจจะขาดคุณแม่พูดดัง,ดงนี่หัวใจจะขาดคุณแม่พูดเสียงดังแล้วหัวใจจะขาดใช่แล้วคุณแม่ต้องทำยังไงดีกันเราดีกันรักกันรักกันแล้วหัวใจจะไม่ขาดใช่ไหมใช่